เอามาเล่นอีกแล้ว เอามาเก็บ ซื้อมาโชว์ ไม่ได้ซื้อมาเล่น นั่นก็อีกคน นี่ก็อีกคนหนึ่งเป็นพี่นำน้องเลยนะ เอามาจะไปเก็บ อืม
ยังไม่ทันได้ฟันเลย โดนตบซะก่อนแล้วพี่ชิว
จริง รู้เงี้ยพี่ไม่น่าบอกแม่เลยว่าซื้อมาโชว์น่าจะบอกว่าซื้อมาเล่น
บอกซื้อมาโชว์แต่ชอบแอบเอาไปเล่นกันจริงๆเลยเด็กพวกนี้ น่าจริง
เฮ้ยเซ็งเอาไงดีพี่ชิว
ไม่รู้ดิพี่ก็คิดไม่ออก
เอ้าพี่ชิวกับเฮียมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มานั่งทำอะไรอะเหรอ มานั่งเซ็ง
ใช่ พวกพี่อ่ะจะฟันดาบกันแต่โดนแม่ยึดดาบไปก่อน ยังไม่ทันได้สู้กันเลย รู้งี้พี่ไม่น่าบอกแม่เลยว่าซื้อดาบมาโชว์
อืม
อ๋อ แม่ไม่ให้เล่นดาบน่าสงสารจัง
ใช่ดิ แล้วน้องไปไหนมาเนี่ย
อืม
อ๋อ เอาไว้ซื้อนี้มา เออพี่ชิวที่ร้านหน้าปากซอยอ่ะเขามีดาบซามูไรไม้ด้วยนะ ทำไมไม่ไปซื้อกันมาเล่นอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ดาบซามูไรไม้เหรอ
เออแล้วดาบซามูไรไม้มันเป็นไงอะ
ก็เหมือนของเราเลยแต่มันเป็นไม้ต้องไปดีกว่าฝนตกแล้ว
เหมือนดาบของเราเลยแต่เป็นไม้ทั้งอันเลยเหรออย่างนี้ก็หมายความว่า เล่นกันได้
แถมแม่ไม่ด่าด้วย
ไปซื้อกันชิต้า
ไปจัดกัน
เฮ้ยฝนตกแล้วรีบเร็ว
เร็ว
ตามชิต้า อุ้ย ขอไปก่อน
อะไรกับพี่ชิวเนี่ย
ก็แม่ดิ
เอ้าก็แค่แม่แล้วพี่ชิวกลัวอะไร
แม่พี่ไม่กลัวหรอกแต่ตังค์พี่อ่ะในกระเป๋าเป้ดิแล้วแม่ก็นั่งอย่างนั้นไม่ดีพี่ไม่กล้าเข้าไปเอา
แค่เนี้ยพี่ชิวก็กลัว
จะกล้าเหรอ
โอ้ยกล้า
งั้นไปเอาเป้พี่มาดิ
ได้เราอยู่ตรงนี้นะ
อืม เป้ใหม่ของชิว เท่ดีแฮะ อ้าว เข้ามาทำอะไรอ่ะ
อ่าหนูเข้ามาเอา ที่ทุกหลังแม่พอดีช่วงนี้ปวดหลังแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วโอ้ยปวดหลังปวดหลัง
ไหนเป้พี่อะ
ก็แม่ดูกระเป๋าเป้พี่ชิวอยู่อ่ะก็เลยไม่กล้าไปเอา
<laughs> แต่ไหนบอกกล้าไหนบอกไม่กลัว
เอ้าใครมันจะไปรู้อ่ะก็นึกว่ากระเป๋าวางไว้อยู่เฉยๆไงก็กล้าไปเอาแล้วแม่ถือดูอยู่นี่
อืมโอเคโอเค
ถูกหลอก
เออ เข้าใจซื้อแฮะ เท่ดิ
พี่ชิว งานเข้าละ
นานดิ ทีนี้เล่นทับเลย แล้วงี้จะเอากระเป๋าตังค์ไงเนี่ย
น้อง เฮียวานอะไรหน่อยดิ
ใช่
อะไรอ่ะ
เห็นแม่ไหม นู่นน่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ไปรอแม่ออกมาจากตรงนั้นทีแต่พี่ซื้อขนมมาฝาก
ใช่
อ๋อเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
ถ้าจิบจิบงั้นก็
เชิญเลย
น้อง พาแม่ไปห้องครัวนะ
ได้ อ้าว หลับเฉย แล้วจะชวนแม่ไปที่ครัวยังไงเนี่ย
เอ้า แล้วน้องยืนนิ่งทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
น้องทำไมไม่ชวนแม่ไปห้องครัว
จะชวนไม่ได้ไงอ่ะแม่หลับ
ฮะ ชี้หายแล้ว รับคากระเป๋าพี่เลย
ทำไมมันเป๊ะขนาดนี้เนี่ยพี่ชิว
จะไม่เป๊ะได้ไงอ่ะ ก็บทมันเขียนมาแบบนี้
อ๋อแล้วบทต่อไปอ่ะยังไงต่ออ่ะ
บทต่อไปอ่ะ เขียนไว้ว่าเราอ่ะต้องย่องเข้าไป แล้วก็เอาเงินออกมาจากกระเป๋า
อ๋อมันจะได้ดูมี story
ใช่แล้ว
พี่ชิวกับเฮียถึงซีนย่างไปเอากระเป๋าแล้วเร็วๆ
รอ
ป่าชิตาถึงคิวละ
พี่ชิว แล้วพอต่อไปอ่ะคือเขียนว่าไง
บทต่อไปเหรอเขาเขียนว่าให้เราอะค่อยๆย่องเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็รูดซิป แล้วหลังจากนั้นก็เอาเงินออกมาแค่นี้เอง
อืมแค่นี้
แล้วน้องอ่ะ
บทน้องอ่ะ เขาบอกให้ยืนลุ้นอยู่เฉย
ดี ง่ายดี งั้นตามบทเลย
ๆไปชิดาลุย
ลุย
จับทำไมอ่ะ
แล้วถ้าแม่ตื่นล่ะ
ไม่ต้องห่วงในบทอะแม่ไม่ตื่นหรอก
อ๋อ งั้นก็ตามไป
โอ้โห ถ้าบทเขียนอย่างเงี้ย ดึงกระเป๋าออกมาก็จบแล้ว
เออเนาะ
อ้าว ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ มันก็ไม่ตื่นเต้นเลยดิ
แม่หลับอยู่
หลับเออเออหลับ
ไปจ้า ตามบทเหมือนเดิม
เฮ้ย ทุกคน ช่องนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไป ดูต่อ
เปิดแล้ว
เปิดได้แล้วเกาตังมาดิพี่ชิว
ได้
เอาไหนเอาตังอะ
สงสัยแม่จะผิดคิวอะเอาแขนทับไว้อะ
อ๋อ แม่เยับหน่อย เขีย
โอ้โห แก้บทอย่างนี้เลยเหรอ เกิน
เจอยัง
เจอแล้วชิต้า
อ่ะ ไงต่อ
ไงต่อเหรอ ไม่รู้ดิบทมีแค่นี้สงสัยตัดตอนซินดาบเลยมั้ง
แค่นี้อะ
เอ้าทำไม่ได้ก็ตอนถ่ายอยู่ฝนมันตกก็เลยต้องเปลี่ยนบทอะ
งั้นตัดไปซีนดาบกันเลยครับ ไปดูดาบไม้กัน
นี่และนี่ก็คือดาบซามูไรที่พวกเราซื้อมาถ่ายคลิปในวันนี้นะครับ เป็นไม้ทั้งอันเลยไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ จริงๆแล้ววันนี้บทไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่พอดีว่าฝนมันตกก็เลยต้องเปลี่ยนบทนะครับเป็นไงบ้างสนุกกันไหม
ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สำหรับวันเนี้ยพวกเราบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
เฮ้ย